สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการทำประโยชน์ของไผ่ตง ชุดนี้เอาไปทำรั้ว เลือกไม้แก่ๆ อายุ 5 ปีขึ้นไป ทำรั้วล้อมวัวควาย วันนี้มีออเดอร์ 20 ต้น ไผ่ตงลืมแล้ง หรือตงกิมซุง ลำแก่ๆ ขนาด 3 นิ้ว ขายในราคาลำละ 30 บาท ตัดให้ช่วงเช้า ลำแก่ๆขนาดนี้จนสุก อายุการใช้งานยืนยาว ล้อมคอกวัวคอกควาย เหมือนอย่างนี้ ถ้าเอาไปทำรั้ว ทางสวนจะไม่ลิดกิ่งออก เพิ่มความหนาแน่นให้กับรั้ว ไผ่ตงกิมซุงหรือตงลืมแล้ง 200 กอ ขอบคุณครับที่รับชม